ทำไมเด็กขี้โรคตัวเล็กๆ ถึงกลายเป็นผู้นำของอเวนเจอร์ได้ นี่คือสรุปชีวิต แปดสิบ ปีของกัปตันอเมริกาภายใน หกสิบ วินาทีครับ สตีฟโรเจอร์ไม่ได้ถูกเลือกเพราะเขาแข็งแรงที่สุด เพราะเขามีหัวใจที่ดีที่สุดครับ เขาได้รับเซรั่ม super soldier ในยุคสงครามโลกครั้งที่ สอง ก่อนจะยอมเสียสละเอาเครื่องบินดิ่งลงน้ำแข็งเพื่อช่วยคนนับล้าน จนถูกแช่แข็งไว้นานถึง เจ็ดสิบ ปี เขาลืมตาขึ้นมาในโลกที่ไม่รู้จัก แต่ก็ยังเลือกที่จะสู้เพื่อความถูกต้อง กัปตันกลายเป็นหัวใจของทีมอเวนเจอร์แม้จะไม่มีชุดเกราะไฮเทคหรือพลังเทพเจ้า แต่เขามีคำพูดที่รวมใจคนได้เสมอ ในศึก Endgame นะครับ เขาพิสูจน์ว่าตัวเองคู่ควรด้วยการยกค้อนโยเนียของธอร์ขึ้นมา และหลังจากชนะศึกเขาเลือกที่จะย้อนเวลากลับไปหาคนรัก เพื่อใช้ชีวิตที่เขาเคยเสียสละไป และส่งต่อโล่ให้กับคนรุ่นหลังอย่างสง่างาม ปิดตำนานชายผู้ยึดมั่นในความดี จากมหาเศรษฐีที่เห็นแก่ตัวที่สุดสู่คนที่ยอมตายเพื่อคนทั้งจักรวาล วันนี้มาสรุปชีวิตของโทนี่สตาร์คหรือไอรอนแมนใน หกสิบ วินาทีกันครับ จุดเริ่มต้นคือตอนที่เขาถูกจับไปขังในถ้ำที่อัฟกานิสถาน จากคนที่ขายอาวุธสงครามเขาต้องสร้างชุดเกราะเหล็กตัวแรกเพื่อเอาชีวิตรอด เหตุการณ์นั้นทำให้เขารู้ว่าเขาต้องใช้เทคโนโลยีเพื่อป้องกันไม่ใช่ทำลาย โทนี่พัฒนาชุดเกราะมานับไม่ถ้วน ตั้งแต่ Mark One ยันชุดนาโนเทคโนโลยี เขาผ่านทั้งการสู้กับเพื่อนใน Civil War และความกลัวที่กัดกินใจมาตลอด จะมีภัยร้ายที่เขาหยุดไม่ได้ จนกระทั่งธานอสปรากฏตัว ในศึกสุดท้ายของ Endgame นะครับ โทนี่เลือกที่จะทิ้งชีวิตที่สงบสุขกับครอบครัวแล้วหยิบ Infinity Stone มาดีดนิ้วเอง พร้อมประโยคในตำนาน I am Iron Man เพื่อลบกองทัพธานอสให้หายไป เขาเริ่มจักรวาลด้วยประโยคนี้และจบมันด้วยประโยคนี้ รักไอรอนแมนแค่ไหนพิมพ์ สามพัน ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยครับ รู้ไหมครับว่าทำไม BlackWidow ถึงเป็นหัวใจของอเวนเจอร์ จากเด็กกำพร้าที่ถูกล้างสมอง สู่ฮีโร่ที่ยอมแลกชีวิตเพื่อคนทั้งจักรวาล นี่คือสรุปในหนึ่งนาทีของนาตาชาโรมานอฟ นาตาชาถูกฝึกให้เป็นนักฆ่าในโปรเจกต์เรดรูม เธอถูกพรากครอบครัวและทำให้ไม่สามารถมีลูกได้ จนเธอได้รับภารกิจให้ไปจัดการกับฮอกอาย แต่เขากลับเลือกที่จะไว้ชีวิตเธอ และชวนเข้ามาหน่วยซีลเพื่อล้างมลทินในอดีตสำหรับนาตาชาอเวนเจอร์ไม่ใช่แค่ทีม แต่มันคือครอบครัว เพียงหนึ่งเดียวที่เธอมี เธอเป็นคนประสานรอยร้าวใน Civil War และเป็นคนเดียวที่กัดไม่ปล่อยตลอด ห้า ปี หลังจากที่ทุกคนสลายไปเพราะธานอส และฉากที่ทุกคนลืมไม่ลงนะครับผม แน่นอนคือที่ดาววอร์เมีย นาตาชาตัดสินใจสละชีวิตตัวเองเพื่อแลกกับ Soul Stone เพราะเธอเชื่อว่าชีวิตของเธอมันคุ้มค่าแล้วที่จะแลกเพื่อให้เพื่อนๆ และคนครึ่งจักรวาลกลับมา